ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะโตโยต้ารอบนี้นะครับสมกับการรอคอยเก็บทุกรายละเอียดจริงๆอ่าวันนี้เราอยู่กับตัว Hilux Travo-e นะครับผมก็คือไฟฟ้าล้วนนะครับของกระบะนะครับผมคนให้ความสนใจเยอะมากตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูช่วงล่างใต้ท้องรถนะครับว่าเป็นยังไงมานี่มาดูเลยมาดูนี่ข้างล่างผมว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะโตโยต้ารอบนี้นะครับสมกับการรอคอยเก็บทุกรายละเอียดจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน็อตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่แผ่นกันแบตเตอรี่ด้วยนะครับลองดูนะผมพามาดูใต้ท้องรถก่อนตรงนี้นะครับผมข้างหน้า นี่ นะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวพามาดูสีนี้ก็สวยนะครับ นี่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  ล้านสี่เก้าผมตีไปประมาณล้านห้าแล้วกันนะครับแล้วก็มีกล้องมาให้ด้วยก็ต้องระวังนะครับผมในเรื่องของตัวถ้าไม่ติดฟิล์มกันรอยนะของตัวรถก็ต้องระวังหินเพราะกระบะเราซื้อกระบะมาสายลุยอยู่แล้วเดี๋ยวเราพามาดูข้างในกันต่อนี่นี่พามาดูข้างในไฟฟ้าว่ามันจะเหมือนกับตัว Prerunner ไหมกับตัวที่ไม่ใช่ไฟฟ้าล้วนไหมนะครับลองดูเลยข้างในเป็นยังไงแต่ผมชอบการออกแบบรอบนี้นะเขาเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วก็ดูที่หุ้มเกียร์มันต่างกันนะครับคือผมว่ามันก็ตอบโจทย์เลยแต่ก็ต้องระวังนิดนึงกับตัววัสดุพวกพลาสติกมันก็จะทำให้เกิดรอยง่ายลบออกยากนะครับผมนี่นี่นี่ข้างหลังด้วยอ่ะเรามาดูแต่ท้ายฟิล์มเหมือนกันนะครับประมาณนี้เป็นเบาะหนังนะประมาณนี้ผมพามาดูกับตัว Hilux Travo ชมกัน full กันอีกทีหนึ่ง